ขวัญข้าวลุงชื่ออะไรวะ
ลุงโจ้
ลุงโจ้อ้าวแล้วอยู่โรงเรียนอะไร
ปรวันวัดอ่างทอง
นี่ อายุเท่าไหร่
สามขวบ
สามขวบ เรียนเก่งป่ะเนี่ย
ไม่ร้องด้วย
ไม่ร้องด้วย อยู่กับคุณพ่อดีไหมครับ
อยู่กันสองคนก็ดี
ก็ดีโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นคนหากินหนูจะไปเรียนรำหนูจะไปเรียนเต้น
เอ้ย เดี๋ยววันหลังมาเที่ยวกับลุงเปล่า ไปไหม
ให้หนูโตก่อนสิ
อืม นี่ก็โตแล้วเนี่ย
ยังไม่โต
อ้าวเมื่อเช้า
อะต่ออีก
เมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรครับ
ข้าวหมูแดง
ทานหมูแดง
ข้าวหมูแดงไม่ใช่ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง
อ๋อหมูแดงต้องแลบลิ้นด้วย ใช่ป่ะอร่อยป่ะล่ะ
ไม่อร่อยเลย
อ้าวเดี๋ยวบอกพ่อเลย
ลูกค้าทำผู้หญิงทำอร่อยกว่าแต่ผู้ชายทำไม่อร่อย
ไหนที่มองหน้าที่ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ โตขึ้นยังเป็นดาราเปล่า
ให้ต่ออีกตอนนี้ก่อน
โตอีกอันนี้ก่อน แต่ตอนนี้เป็นเด็กต้องเล่นใช่ไหม
เล่นของเล่นอยู่
อ่า
ตอน สมัยเด็กๆอะหนูยังไม่เกิดเลย
เนอะ ทำไมยังไม่เกิดอ่ะลูก
แต่หนูตัวเล็กแค่นิดเดียวอยู่อะ
เหรอ อ้าวโบกมือโบกมือที่คุยกับท่านผู้ชมดิ นี่เดี๋ยวลุงไปลง YouTube นะ จ้าเอ๋ เล่นอะไรอ่ะ
ทำพิซซ่า
ทำพิซซ่ากินได้เปล่า
อ้าว
อ้าว
หมดแล้ว ฮ่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยป้าสงสัยป้าอื้อไปนะ
อ้าว ไม่หรอก อยากให้คุณพ่อทานเหล้าเปล่าหนูบอกกับป๊าป๊าว่าไงคะ
อื้อ
โอ้ บอกป๊าว่าไง
หนูก็ยังไม่รู้
อยากกินเหล้า
ป๊าชอบกินเหล้ามากกว่าแต่หนูไม่ชอบป๊าให้กินเหล้าเลย
เหรอ
ป๊าก็หยุดป๊าก็หยุด
อาก็หยุดวันหลังต้องไปทุกวันนะไปคุมป๊าป๊าเนาะ
อ้าวเห็นดอกบาร์บี้
เดี๋ยวพี่พลอยพี่มอสจะดู เว้ย
ไม่เอาดูบาร์บี้เนี่ย ดูของเล่น
เกินเกินเกินสวัสดีพี่พลอยพี่มอสดิ ขวัญข้าว ชื่อเพราะจัง โอ้ไม่เห็นหน้าเลยนะ หนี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 